สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ อ่า พ้อกับแม่น้องหมวยคือเก่าตอน อ่า ตอนเที่ยงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ก็ตัดเห็ดออกตลาดคือเก่านะคะ ที่ อ่า เขามื้อนี้เขาพันดอนนะคะพี่น้อง สิมาอัปเดต อ่า เรื่องราวของสมหมวยสู่ฟังพี่น้อง ณ วันนี้นะคะ อ่า เมื่อวานก็ไปขุดมันก็ถือคิงไข้นะคะก็นอนอยู่ไฮ่ กลับมากินยา อาการดีขึ้นแน่ มีกำลังแน่ คิดอยากออกพี่น้อง คิดอยากออกไปข้างนอกหาหมู่ซั่นว่าห้ามจั่งใดก็บ่ฟังพี่น้อง นางก็ออกไปข้างนอกหาหมู่นะคะ หมู่ที่ยังคบอยู่ก็คือหมู่กลุ่มเก่าๆของนางนี่แหละค่ะพี่น้อง พวกนี้นี่ มันเว้านำยากพี่น้องคะ อ่า อ่อยแล้วก็อ่อย ฮ้ายแล้วก็ฮ้าย ตีแล้วก็ตีก็อยู่พอปานนั้น บ่มีหยังดีขึ้นนะคะ มันอยู่ที่ตัวเขา จิตใจเขา และสันดานของเขา คันเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เว้ากันหลอนๆซะเถาะ อ่า คือมันอยู่ที่สันดานของคนนะคะ แม่นครอบครัวสิดีปานใด ให้ความอบอุ่นปานใด เว้าดีเว้านั่น ก็คือเก่าพี่น้อง อ่า ก็คือเก่านะคะ อ่า มันก็อยู่ที่ตัวเขา จิตใจของเขา เฮาก็บ่สามารถที่สิบังคับเขาได้ อ่า สิ คือว่าล่ะ สิไปฆ่าไปแกล้งไปตีกันมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็อยู่ที่ความคิดของเขา จิตใจของเขา ว่าเขาสิคิดด้วยตัวเองได้บ่ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง คุณแม่ก็อ่ะ เอาที่เธอสบายใจนะคะ ไปก็ไป อ่า ไปแล้วก็อย่ากลับมาเป็นบ้าเด้อ ตอนออกไปปานนางฟ้า คุณแม่ว่าให้ บัดเข้ามาอย่าคือหมาข้างถนนเด้ออีหลา แม่ก็ว่าบอกไว้เบิดล่ะนะคะ ว่านางสิคิดบ่สำนึกบ่นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่นางออกไปก็คือที่เฮาเห็น กลับมาก็คือโวยวายมาเลยนะคะ โวโวเวกเวกมานะคะ นี่คือกลุ่มเพื่อนทีมงานเก่าของนางนะคะ อ่า ถึงนางสิไปคันนางอยู่ที่ใจนางมันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าใจนางบ่แข็งมันก็เรียบร้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ว่าอิหยังทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะ เฮาก็บ่สามารถที่สิ อ่านำเราได้ทุกบาทย่าง ทุกการกระทำของนาง คือมื้อนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าคุณแม่ไปนำเลย แม่ก็บ่สามารถที่สิไปกับนางได้นะคะ เพราะแม่ต้องตัดเห็ดออกตลาดนะคะ อ่า คุณยายก็ต้องอยู่บ้านรอรับน้องฟ้าเดียเลิกโรงเรียนนะคะ ส่วนคุณพ่อก็ต้องไปขุดมัน เอามันออกจากไร่นะคะ ไปขายมันนะคะ ส่วนน้องชายก็ไปโรงเรียน คุณตาก็เกี่ยวข้าวนะคะ แยกกันไปพี่น้อง บ่มีไผสามารถที่สิไปกับนางได้ดอกนะคะ คือทุกอย่างเราก็ต้องทำภารกิจประจำวันของเฮาแต่ละมื้อละเว็นพี่น้องเอ้ย คันข้อยบ่ไปขายเห็ดนี่ข้อยก็สิได้เทถิ่มเนาะ จักสิเอาไปขายไสก็สิมานำนางเลยก็ได้ เห็ดสี่สาห้าสิบโล สิเอาไปไสจักสิเบิด คันบ่ไปตลาด ถ้าไปตลาดก็ยังแทบสิบ่เบิดเด้พี่น้อง ถ้าแม่นตลาดมันน้อยเนาะ ต้องเป็นตลาดนัดใหญ่จั่งซี้ก็สิขายเบิดอยู่นะคะ อ่า ตอนนี้ก็หน้าหนาวนะคะ เฮาก็อยู่ในช่วงการลงทุนปลูกอ้อยแน่นะคะ อ่า ขุดมันได้ก็ปลูกมันคือเก่าจั่งซี้พี่น้อง งานมีให้เฮ็ดซุมื้อแต่นางบ่เอานะคะ คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าคุณแม่ก็พานางตัดเห็ดไปขาย นางบ่เฮ็ดเฮาก็บังคับนางบ่ได้พี่น้องเว้าจนปากเปียกก็คือเก่าคันนางสิบ่เฮ็ด คือเมื่อวานขุดมันคันนางสิบ่เฮ็ดนางก็นอนอยู่จั่งซั้นล่ะ สิไข้บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ไหวอ่าเฮาก็บ่ได้บังคับเออนอนก็นอนไป นะคะอ่าก็ขอแค่ว่านางอยู่หั่นล่ะในสายตาเฮาแต่มื้อนี้มีกำลังไปแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิเข้ามาลักษณะใดเฮาก็บ่รู้นะคะเฮาก็ลุ้นต่อไปคือกันพี่น้องคุณแม่ก็ลุ้นมื้อต่อมื้อคือกันแต่ละมื้อละเว็นเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วยังมาลุ้นกับลูกอีกนะคะพี่น้อง บางทีก็เฮาก็เมื่อยล้าเนาะลางเที่ยคุณแม่ก็คิดแต่แม่มันสิเป็นจั่งใดเถาะแต่แม่มันสิเกิดสิเป็นเถาะแม่ก็คิดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะลางเที่ยใจร้ายมาเนาะกูก็เมื่อยก็สิเป็นเฮ็ดหยังบ่ไหวแล้วคือกันล่ะแต่ละมื้อละเว็นเออสิกูนำแต่มึงกูสิกินหยังน้องนุ่งลูกเต้าสิกินหยังเฮาก็คิดไปว่าไปพุ่นล่ะลางเที่ยข้อยสูนข้อยใจร้ายข้อยก็จ่มอยู่ผู้เดียวเฮ็ดเฮ็ดไปข้อยก็จ่มเทิงจ่มเทิงตัดเห็ดพี่น้องลูกมันบ่เป็นคนหลายลางเที่ยข้อยก็ใจร้ายนะคะอ่าเว้าพยายามที่สิเว้าดีเว้าอ้อยเว้าหยังนะคะพวกนี้คือเฮาก็รู้ว่าความรุนแรงไปสู้กับมันบ่ได้ดอกเฮาก็คอยเอาดีเข้าสู่คอยเว้าคอยจาไปแฮ่งฮ้ายเท่าใดมันแฮ่งไปตื่มพวกนี้แฮ่งเว้าเท่าใดมันแฮ่งของขึ้นขึ้นมาแล้วเฮาก็สู้มันบ่ได้พี่น้องเออนี่ล่ะข้อยก็เลยจำเป็นต้องคอยเว้าคอยจากับมันนางสมหมวยเนี่ย คอยเว้าคอยจาคันมันสิไปก็ไปจั่งซี้ล่ะห้ามปานใดก็ ก็บ่ฟัง เออเฮาก็ได้แค่บอกแค่สอนแค่นั่นสิเฮาเป็นลากมันบ่ให้ไปมัดมันบ่ให้ไปมันก็เป็นไปบ่ได้เออมันสิยองเฮานี่แหล้ว เฮานี่แหล้วสิเก็บบ่ให้มันเก็บแล้วพี่น้อง เนาะเว้าสมองมันแล้ว เฮาก็ลุ้นต่อไปพี่น้องว่า นางสิกลับมาลักษณะใด แต่คุณแม่ก็ได้ออกคอนเทนต์ไปแล้วว่า อาถามนางว่าเจ้าสิมาบ่มา ประมาณจักโมงเจ้าสิมาลักษณะใดน้อก็เฮาก็ทำท่าโจกทำท่าถามนางไปนั่นล่ะอ่าความจริงเฮาก็ต้องลุ้นกันว่านางสิมาบ่นะคะคุณแม่ก็สิออกตลาดนะคะคุณยายก็สิอยู่คุณพ่อก็สิไปเข้าบ้านออกบ้านอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องพอได้เบิ่งน้องป้าเดีย อ่าตอนแลงกับคุณยายเนาะ อ่าเพื่อนางมาเฮาก็บ่รู้ว่านางสิมาลักษณะใดเฮาก็เตรียมพร้อมไว้คือเก่านะคะก็ต้องมีผู้ชายอยู่อ่าคือคุณแม่เว้าเนาะเฉพาะคุณแม่กับคุณยายก็เอาบ่อยู่นะคะต้องมีผู้ชายอยู่ช่วยนะคะถ้าเกิดว่านางเข้าบ้านมามาแบบว่า อ่าโหวกเวกมานี่เฮาก็ต้องรับมือให้ได้พี่น้องทุกอย่างลุ้นมื้อต่อมื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดงานข้อยก็เมื่อยแล้วข้อยยังมาเมื่อยกับการลุ้นลูกอีกคันเป็นจั่งหนึ่งนี่เป็นประสาทแล้วนะคะ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกความห่วงใยเด้อขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคำแนะนำนะอีหยังสิเกิดคุณแม่ก็ยอมรับเบิดล่ะพี่น้องทุกอย่างนะมันบ่เกิดกับครอบครัวไผก็บ่มีวันเข้าใจนะคะข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดมาทุกวิถีทางแล้วล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดจนว่าบ่มีหม่องสิไปแล้วเฮ็ดจนบ้านหลังสุดท้ายพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยสู้กันไปพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ